ตอนนี้แอดอยู่บนขบวนบรรทุกหินนะครับ แอบส่องขบวน 259 นะครับ ธนบุรีน้ำตกนะครับ ทำขบวนโดยปู่ GEK 4045 ครับ เดี๋ยวจะเข้าประแจนะครับที่ หมายเลข 10 นะครับ ทางด้านหัวรถจักร DD51 นะครับ เพื่อ เข้าทางรถไฟสายตะวันตกนะครับ ออกจากทางประธานนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เนี่ยอยู่บนขบวนบรรทุกหินนะครับ